สองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ มาเลยครับพี่ปึ๊ก
แวบ
มาช่า
I love you
วัฒนพานิช
จะดีมากเลยถ้าได้ยินทุกคนช่วยกันร้องนะคะ ใครบางคนได้แค่เพียงแต่รอ
นี่ อันนี้เป็นงานเร็วๆนี้เองนะครับ คืองานตอนต้นปีนะครับ เป็นงานที่เขาใหญ่นะครับ Sound About Mountain Fest นะครับ ที่เขาใหญ่นะครับ พี่มาช่านะครับ เอาเพลงรอนะครับ ไป เล่นให้ผู้ฟังชมที่เขาใหญ่เลยนะครับ อืม
เยี่ยมมาก ไม่รู้เมื่อไรที่เราจะพบกัน จะเหลือสักกี่ปี
อ่าไปติดตามดูกันได้นะครับ นี่เป็นเพลงที่ผมแต่งเมื่อยุค เก้าสิบ เลยนะครับ แล้วก็กำลังจะทำคลิปเบื้องหลัง นี่เบื้องหลังเพลงนี้นะครับ ก็คือก่อนจะเป็นเพลงฮิตซีรีส์นะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามดูนะครับ ในช่อง ในช่องไหนนะ ในช่อง ในทุกช่องนะครับ ที่ท่านชมอยู่นะครับ ออกอากาศทุกช่องเลย <laughs> ETC นะครับ อืม เอาเพลง ไม่อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจมา cover นะครับ โดยที่มี Original ก็คือคนร้อง Original ก็คือลุลานะครับ มา featuring ด้วย
จะพ้นวันเวลา ที่จะยอมรับว่าไม่มีเธอ มันหนักหนา มันช่างยากเย็น
นี่ อ่า เป็นงานที่ทำกันเนียบเลยนะครับ อ่า ไปติดตามได้นะครับ ในช่องของ ETC ครับ สำหรับรายการ ก่อนจะเป็นเพลงฮิตนะครับ ก็จะเป็นรายการที่ผมเอาเพลงที่ผมเขียนเนี่ยนะครับ เอามาเล่าเรื่องเบื้องหลังนะครับของเพลงเหล่านั้นนะครับ ตั้งแต่ตอนที่แต่งว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วก็จะมีเกร็ด หลายๆเรื่องนะครับ ที่อาจจะไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อนนะครับ จะเล่าให้ฟังกันนะครับ เป็นรายการที่มีผู้สนใจชมมากนะครับ ก็เราทำออกมาในตอนแรกเนี่ยสิบ อี พี แรกเป็นการทดลองก่อน ก็ปรากฏว่ามีผู้ชม สนใจมากแล้วก็ถามว่าเมื่อไหร่ถึงจะมี อี พี ต่อไปนะครับ ก็บอกได้เลยว่ามี อี พี ต่อไปแน่นอนนะครับ ขอให้ติดตามดูต่อไป ตอนนี้นะครับ คลิปรายการก่อนจะเป็นเพลงฮิตเนี่ย ผมได้ตัดเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไปลงในช่อง TikTok นะครับ ที่ผ่านมาซึ่งในข้อจำกัดของ TikTok นี่ก็จะมีข้อจำกัดตอนแรกๆก็คือว่ามันลงได้แค่คลิปสั้นๆนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยเขาเปลี่ยนแล้ว เขาเริ่ม เขาเริ่ม สนับสนุนให้ลงคลิปยาวมากขึ้น เพราะฉะนั้นรายการก่อนจะเป็นเพลงฮิตแบบ uncut ก็คือ full episode เลย ไม่มีการตัดอะไรเลยเดี๋ยวก็จะไปลงในช่อง TikTok ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มลงไปแล้วนะครับหลาย อี พี ด้วยกันก็ไปติดตามชมกันได้นะครับ อย่าง อี พี ที่ได้ชมอยู่นี้เป็นตอนที่ผมพูดถึงเพลงที่ผมเขียนให้พี่ป้อมอัศนีนะครับ พี่โตหินเหล็กไฟนะครับ ไปให้สัมภาษณ์รายการกีตาร์ไทยนะครับ ก็คุยกันตั้งแต่เรื่อง ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะครับของพี่โตหินเหล็กไฟนะครับ ว่าแกเริ่มต้นเล่นกีตาร์อย่างไร แล้วก็ใครเป็น แรงบันดาลใจของแกบ้างนะครับ ซึ่งแกก็พูดถึงโทนี่ไอออมี่นะครับ แล้วก็วง Black Sabbath ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจอย่างยิ่งยวดนะครับในการเล่นดนตรี โดยเฉพาะในสายร็อกของแกนะครับ อ้าวแฟนๆขาร็อกนะครับไปดูพี่โตหินเหล็กไฟนะครับ นี่ ให้สัมภาษณ์กีตาร์ไทยครับไปดูได้ในช่องของกีตาร์ไทยนะครับ Alan Parsons Project นะครับ Alan Parsons เนี่ยแกเป็น Sound Engineer นะครับ แต่ว่าในยุค อ่า เซเว่นตี้ แล้วก็ เอทตี้ แกได้ผลิตงานที่แกเป็น Producer นะครับ โดย ใช้ชื่อโปรเจกต์ของแกว่า Alan Parsons Project นะครับ ซึ่งก็ ดังมากในเมืองไทยนะครับ แล้วก็ทั่วโลกนะครับ นี่คือเพลงหนึ่ง นี่คือเพลง Time นะครับ คลิปนี้ก็เป็นงาน ฉลองวันเกิดให้ Alan Parsons นะครับ อายุครบ เจ็ดสิบห้า ปีแล้วปีนี้ โอ้โห นี่นะครับ พี่ Alan Parsons แกก็จัดคอนเสิร์ตขึ้นนะครับที่สหรัฐนะครับ อืม แล้วก็มีเพลง นะครับใน ยุคคลาสสิกของแกนี่มาเล่นให้ชมกัน พี่ Alan Parsons นี่แกเป็นที่รู้จักกันมาในช่วงที่ทำงานกับ Pink Floyd เลยนะครับ คือแกเป็น Sound Engineer ของอัลบั้มที่เป็นตำนานของวงการเพลงเลย ก็คืออัลบั้ม Dark Side of the Moon ของ Pink Floyd นั่นเอง ท่านที่กำลังศึกษาประวัติศาสตร์วงการเพลงนะครับในยุคต่างๆนะครับ ก็ไปศึกษาอัลบั้มนี้ได้นะครับ อัลบั้มของ Pink Floyd นะครับ ซึ่งเป็นวงที่เขาเรียกว่าเป็น Progressive Rock นะครับ อัลบั้ม Dark Side of the Moon นี่เป็นอัลบั้มที่ขายดีมากที่สุดในโลกในช่วงหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ติดอันดับยาวนานมาก ติดอันดับของ Billboard ยาวนานมาก ข้ามข้ามข้ามปีมาหลายปีเป็นสิบปีเลย ขนาดนั้นเลย จากงานเดียวกันนะครับ งาน เจ็ดสิบห้า ปีของ Alan Parsons นะครับ นี่ นี่คือเพลง ที่เป็นเพลง signature ของแกอีกเพลงหนึ่ง คือ Sirius นะครับ นี่ คุณผู้ฟังที่อาจจะไม่ได้คิดว่านะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นแฟนเพลงหรือว่าติดตามงาน เชื่อว่าคงจะได้ยินเพลง Sirius เนี่ยจาก วิทยุหรือว่าทีวีหรือว่าจากเพลงโฆษณาในยุค แปดสิบ นะ เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เอาไปใช้กันมากเลยนะครับในสื่อต่างๆมากมาย นี่อ่าก็อ่า Happy Birthday นะครับอ่าพี่ Alan Parsons อายุเจ็ดสิบห้าแล้ว ตอนผมอายุเจ็ดสิบห้านี่จะเป็นยังไงบ้างเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกัน <laughs> จะมีแรงเล่นคอนเสิร์ตหรือเปล่า <laughs> อ้าวหวังว่าคงจะติดตามกันต่อไปนะครับเย้พี่สตีฟลูเกเทอร์นะครับนี่นี่คือเพลงแรกเลยที่เรารู้จักกับสตีฟลูเกเทอร์แล้วก็วงของแกก็คือ Toto นะครับตั้งแต่ยุค เซเวนตี้ส์ คือเพลง Hold the Line นี่งานนี้นะครับเมื่อต้นปีนี้เองก็คือช่วงปีใหม่นี้เองนะครับมีคอนเสิร์ตออกทีวีเลยของพี่สตีฟลูเกเทอร์แล้วก็วง Toto นะครับแฟนๆไปตามดูกันครับ มาถึงศิลปินไทยๆบ้างนะครับ ถ้าพูดถึงศิลปินที่มียอดวิวนะครับทาง YouTube เนี่ยเอ้ยทางยอทอเนี่ยเยอะที่สุดของประเทศไทยเลยก็คือคนนี้นะครับศิลปินสายคันทรีของไทยแลนด์ <laughs> ก็คือสายลูกทุ่งของไทยแลนด์รายการ Pocket Book นะครับเรื่องราวนะครับของความสำเร็จของพี่มนแคนแก่นคูนนะครับมาคุยให้ฟังกันนะครับอลองไปศึกษาดูด้วยนะครับนี่เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับของเมืองไทยเลยครับในช่วงหลายๆปีมาเลยนะครับไลฟ์สดระดมความคิดของน้าเน็กนะครับว่าในปีใหม่นี้จะให้น้าเน็กทำรายการอะไรดีนะครับเปิดสายจากผู้ชมเพื่อจะรับแนวความคิดนะครับแล้วก็จะมีน้องๆนะครับในวงการน้องๆพี่ๆในวงการนะครับที่เข้ามาให้ความเห็นให้กับน้าเน็กเยอะแยะเลยนะครับลองไปชมดูได้นะครับแฟนๆน้าเน็กจะได้ติดตามดูว่าแกจะทำอะไรต่อไปในปีนี้นะครับรายการกตัญญู Tonight อี พี นี้นะครับคุยกับพี่ป๋องกพลแน่คุยถึงชีวิตส่วนตัวนะครับของพี่ป๋องพี่ป๋องแกก็เล่าว่าแกเป็นเด็กที่ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยแกโตมากับการ์ตูนโดยเฉพาะการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ อ่าก็เหมือนผมเลยที่แกคุยมานี่เหมือนผมเป๊ะทุกอย่างเลยนะครับฮีโร่ของแกนี่ก็คืออ่าไอ้มดแดงคาเมนไรเดอร์นะครับแล้วก็อุลตร้าแมนนั่นเองแล้วแกก็ชอบหุ่นเกตเตอร์มากเกตเตอร์หนึ่งเกตเตอร์วันเกตเตอร์ทูเนี่ยนะครับไปฟังพี่ป๋องคุยเรื่องชีวิตแต่ตอนเด็กๆนะครับและถึงปัจจุบันนี้แกก็สะสมนะครับของเล่นที่ตอนเด็กๆอยากได้และยังไม่สามารถจะซื้อได้นะครับตอนนี้แกก็เก็บพวกหุ่นยนต์อะไรที่แกอยากได้ตอนเด็กๆเนี่ยไว้เต็มบ้านเลยนะครับมีเกตเตอร์ด้วยนะครับแฟนๆไปตามดูกันครับที่ผ่านไปเมื่อกี้นี่คือช่วงชวนดูนะครับต่อไปเราขอพักดูคอมเมนต์กันแป๊บหนึ่งนะครับพี่ปึกยิงคอมเมนต์ขึ้นมาเลยครับ
คุณ เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ พี่ช่ากับพี่ปอนยังดูสาวดูหนุ่มหล่อสวยกันอยู่เลยครับ
อ่าแหมขอบคุณครับ
คุณเอนะครับ Time flowing like a river to the sea
อืม นี่ครับ นี่คือเพลงของ Alan Parsons ที่เมื่อกี้เราโชว์มาแป๊บ โชว์มาแวบหนึ่งนะครับ
คุณทัชชี่นะครับ กีตาร์ไทยเทป พี่โตนี่เปิดเผยเลยว่า intro นางแมว reference มาจาก Billie Jean ครับ
อ่าใช่แล้ว
ว้า
Billie Jean ของ Michael Jackson นี่แหละ พี่โตแกก็บอกแกก็ฟังเพลง Billie Jean แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ นี่มันเป็น มันเป็น riff ได้นี่นะ คือพี่โตเนี่ยแกจะเป็นคนที่เล่นกีตาร์ในแนวที่เป็น riff นะครับ riff กีตาร์ อ่า อ่า นักกีตาร์ที่จะเล่นกีตาร์ที่เป็นเน้นเรื่อง riff เนี่ยคนหนึ่งที่เป็นที่รู้จักกันของทั้งโลกนี่คือโทนี่ไอออมี่ไอดอลของพี่โตนั่นเอง และการเขียนเพลงในวงหินเหล็กไฟ พี่โตก็จะเป็นสายที่แต่ง riff นะในขณะที่พี่ป๊อปเดอะซันซึ่งเป็นมือกีตาร์อีกคนนี่แกก็จะเป็นสาย shred เป็นสายปั่นสายเล่นเทคนิคต่างๆนะครับ ส่วนอันที่เป็นแบบโครงสร้างที่เป็นลักษณะโครงสร้างของเพลงแบบ riff เนี่ยก็จะเป็นพี่โตทำครับอืมคุณเอไซโคฮิสเตรียนนะครับบอกว่าซีริอุสถูกนำมาใช้เปิดทีมชิคาโกบูลด้วยครับ แน่ใช่แล้วนะครับ เป็น เป็นเพลงที่เอาไปใช้ในหลายๆงานมากเลย เพราะมันเท่มากเลย เป็นยุคที่ synthesizer ในครองโลกนะครับเป็นยุคที่ตื่นตัวกันมากในเรื่องการใช้ synthesizer โดยเฉพาะวงร็อกเนี่ยก็เอา synthesizer มาใช้นะครับ โดยเฉพาะวงร็อกที่เป็น progressive rock เนี่ยครับ Pink Floyd ก็มาใช้เยอะนะครับ โดยพี่ Alan Parsons นี่ก็มี ส่วนนะครับ ช่วยนะ ช่วย ช่วยพากันเล่นเยอะนะครับ <laughs> อ้าวไปต่อครับพี่เปิดอ่า นี่คุณนิชบูลบอกว่าชอบช่วงชวนดูมากได้รำลึกบางอย่างที่ลืมไปแล้ว อ่า แม่ขอบคุณฮะ
ขอบคุณนะครับ
อ่า